ปัจจุบันตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้รับความสนใจและมีความโดดเด่นในภูมิภาคอาเซียน ดังจะเห็นได้จากมูลค่าการซื้อขายหลักทรัพย์เฉลี่ยต่อวันอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท ซึ่งสูงสุดในอาเซียน โดยมีสินค้าที่หลากหลาย ตอบโจทย์การลงทุน และให้ผลตอบแทนในระดับที่น่าพอใจ ดังนั้นเพื่อเป็นการย้ำจุดยืนที่จะผลักดันให้ไทย กลายเป็นศูนย์กลางด้านการลงทุนของภูมิภาค และสอดรับกับนโยบายของรัฐบาล ที่อยากเห็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นปีแห่งการลงทุน ซึ่งขณะนี้รัฐบาลกำลังเร่งดำเนินการนโยบายด้านการเงินการคลัง โดยการผลักดันการตั้งกองทุนโครงสร้างพื้นฐานแห่งชาติ หรือ Infrastructure Fund มูลค่าประมาณ หนึ่งแสนล้านบาท โดยขณะนี้อยู่ในกระบวนการพิจารณาของคณะรัฐมนตรี ซึ่งคาดว่าจะสามารถได้ข้อสรุปภายใน สอง สัปดาห์ซึ่งจุดประสงค์หลักของการจัดตั้งกองทุนโครงสร้างพื้นฐานนี้ เพื่อเป็นช่องทางระดมทุนสำหรับใช้ในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ ซึ่งจะเน้นการเสนอขายหน่วยลงทุนให้แก่นักลงทุนสถาบัน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคาดว่ากองทุนนี้จะให้ผลตอบแทนใกล้เคียงกับการลงทุนในกองทุนวายุภักษ์
น่าจะเป็นนักลงทุนสถาบันเป็นหลักนะครับเพราะว่ากองทุนมันใหญ่มากนะครับ ของ ประชาชนทั่วไปเราก็ไม่ได้ไม่ได้ห้ามนะครับน่าก็น่าจะลงทุนได้ด้วย นะฮะกองทุนส่วนหนึ่งที่ เขาลงทุนอย่างกบขอะไรต่างๆซึ่งเขาสามารถลงทุนได้อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของประกันในประเทศด้วย ทีนี้ถ้าเราทำกองใหญ่อย่างนี้เนี่ยจุดประสงค์ก็เพื่อที่จะอย่างน้อยเนี่ยทำให้ผู้ลงทุนต่างประเทศหรือกองทุนต่างประเทศเนี่ยมองกองทุนนี้กลับเข้ามา
สำหรับกองทุนโครงสร้างพื้นฐานแห่งชาตินั้น คือการระดมเงินทุนจากผู้ลงทุนทั่วไป มีบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนหรือบลจ.ทำหน้าที่บริหารจัดการกองทุน และมีผู้ที่ทำหน้าที่ดูแลประโยชน์ของกองทุน ที่คอยกำกับดูแลให้บลจ.ปฏิบัติตามโครงการจัดการกองทุน ในการนำเงินไปใช้กับกิจการโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ทางด้านระบบขนส่งทางราง ท่าอากาศยาน โทรคมนาคม และพลังงานทางเลือกนอกจากนี้รัฐบาลยังเตรียมต่อเวลาในส่วนของสิทธิประโยชน์ของด้านภาษีในกองทุน แอล ที เอฟ โดยจะยืดระยะเวลาออกไปอีก สาม ปี ซึ่งจะสิ้นสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อให้นักลงทุนสามารถใช้เวลาในการพิจารณาเลือกการลงทุนอื่นที่ให้ผลตอบแทนต่อเนื่องไป หลังจากที่กองทุน แอล ที เอฟ หมดอายุลง
ในอนาคตคงมีความจำเป็นน้อยลงนะครับเพราะว่าเราจะไปจัด ผลตอบแทนอย่างนี้หรือว่าให้การสนับสนุนทางภาษีอย่างนี้กับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง นะครับซึ่งแข็งแรงแล้วอาจจะไม่ค่อยถูกต้องนะ
ในอนาคตอันใกล้นี้ หากกองทุนโครงสร้างพื้นฐานแห่งชาติ หรือ Infrastructure Fund ถูกผลักดันจนสำเร็จ ก็จะเกิดประโยชน์ทั้งภาครัฐและเอกชน โดยภาครัฐจะได้ประโยชน์จากการใช้ศักยภาพ ในการหารายได้ และการทำกำไรในอนาคตของกิจการโครงสร้างพื้นฐาน และเพิ่มบทบาทของตลาดทุน ในการเป็นช่องทางการระดมทุนสำหรับกิจการภาครัฐและทางภาคเอกชนจะสามารถระดมทุนโดยการนำกิจการโครงสร้างพื้นฐานที่บริษัทลงทุน เพื่อนำไปพัฒนากิจการโครงสร้างพื้นฐานอื่นต่อได้ด้วยต้นทุนที่เหมาะสม